สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า พบกันอีกแล้วนะฮะในช่อง binbrom นะครับ ก็วันนี้ วันนี้เรามีต้นไม้ที่จะเอามาทำเป็นโปรเจกต์ยาวแล้วกันนะครับ ยาวมากๆเลยนะฮะ โปรเจกต์นี้นะครับ วันนี้ผมเตรียมต้นไม้มาทั้งหมด สาม ต้น เดี๋ยวเราแนะนำพระเอกของงานนี้กันก่อนนะครับ พระเอกของงานนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกที่ผมกำลังถ่ายอยู่จับอยู่ตัวนี้ นี่ อันนี้คือพลาดินนะครับ พลาดินก็ต้นนี้เกือบเกือบปีนะฮะ โตสวยงามด่างดีนะครับ ใบข้างในก็กำลังออกมาใช้ได้เลยนะครับ นี่คือพลาดิน ต้นที่สอง อันนี้เราคัดไม้มินิมานะครับ ต้นนี้ก็คือมอสคิโต้นะครับ มอสคิโต้ต้นนี้ด่างหายไปนิดนึง เห็นไหมฮะตรงนี้ ด้านนี้ฟากด้านนี้ด่างหายไปหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองดูมอสคิโต้นี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับ ปีนิดๆนะครับ แล้วก็ต้นที่สาม ต้นที่สามตัวนี้คือแบนชีนะครับ นี่แบนชีนี่ก็เลี้ยงมาจากหน่อเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งได้นะครับ จนมีใบเป็นฟอร์มทรงประมาณนี้นะครับ นี่แบนชีสำหรับโปรเจกต์ยาวที่ว่านี้คืออะไรนะฮะ ก็สำหรับท่านที่เลี้ยงสับปะรดสีกันมาเนี่ย เคย เคยสงสัยไหมครับว่า หรือว่าอยากรู้ไหมว่าสมมุติว่าถ้าเราตั้งใจปั๊มจำนวนนะครับ เนี่ย ถ้าเราตั้งใจปั๊มจำนวนด้วยการแทงยอดเนี่ยนะครับ ภายในหนึ่งปีเนี่ย เราจะสามารถทำหน่อหรือว่าทำจำนวนเนี่ยได้กี่ต้น อ่าเคยสงสัยไหมฮะเดี๋ยว ดังนั้น คลิปนี้นะฮะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นี้แล้วกันอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ยาว ที่ผมจะ ทำเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะแทงสามต้นนี้นะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภานะครับปีสองห้าหกหกนะฮะเดี๋ยวผมแทงสามต้นนี้วันนี้แล้วจะ ทำทุกอย่างเลยให้เขาเนี่ย ทำจำนวนให้ได้เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็ภายในหนึ่งปีวันนี้ปีหน้าปีหกเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามต้นนี้จากที่ผมมีจากที่เราเริ่มหนึ่งต้นเนี่ยนะครับเราจะสามารถผลิตหน่อหรือผลิตต้นใหม่เนี่ยได้จำนวน กี่ต้นนั่นเองนะครับก็ โปรเจกต์ในตัวนี้ที่ที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็ผมก็จะกะคร่าวๆว่าสมมุติว่าถ้าเขาออกหน่อมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วหน่อได้ขนาดประมาณหนึ่งที่มีสักประมาณห้าใบ แล้วก็ติดรากแล้วตอนนั้นนะผมก็จะตัดนะฮะถ้าอดใจไหวนะถ้าอดใจไม่ไหวก็อาจจะตัดก่อนนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขาได้เยอะที่สุดนะฮะ ก็ต้นไม้ ที่ เราเลือกมาคราวนี้เนี่ยอย่างน้อยๆผมก็นับแล้วต้องมีอย่างน้อยๆประมาณ สิบถึงสิบสอง ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ สิบสอง มอสกิโต้เยอะมากเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณ สิบแปด ส่วนแบนชีเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แบนชีนี่มีทั้งหมด สิบสาม ใบนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่ะ background ของ น้องๆ สามต้นนี้นะครับ พลาดินเนี่ยโตช้าสุดนะฮะ ต้นนี้โตช้าที่สุดขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าโตเต็มวัยของเขาแล้วนะฮะ พลาดินจะโตช้า ต้นใหญ่มาก บัญชีกลางๆนะฮะ อันนี้โตกลางๆนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ นี่คือบัญชี ส่วนมอสคีโต้โตคิดว่าในสามต้นนี้เนี่ยนะฮะ มอสคีโต้เนี่ยโตเร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็อันนี้คือขนาดเต็มฟอร์มของเขานะครับ ก็ลองลองเจาะดู แล้วก็รอมาลองเทียบกันดูเลยนะครับว่า สามต้นเนี้ย สุดท้ายแล้วหนึ่งปีด้วยการตั้งใจที่เราจะทำจำนวนเนี่ย หนึ่งปีหลังจากนี้ เราจะได้จำนวนพวกเขากี่ต้นนะครับ เดี๋ยว มาลองติดตามกัน คลิปนี้ผมก็จะ ถ่ายเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้น เดี๋ยวเราก็จะมาแทงกัน แล้วก็เมื่อผ่านไปต้นไหนมีหน่อหรือมียังไง เดี๋ยวก็จะถ่ายแล้วก็จะอัปเดตรวมกันเข้าไปในคลิปนี้ตอนท้ายๆนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันนะครับ อ่า วันนี้โบกมือบ๊ายบายพระเอกของเราทั้งสามต้นก่อนนะ วันนี้มาเป็นมาเป็นพระเอกนะ อ่า ขออภัยด้วยนะ วันนี้เราจะขอ แทง แทง แทงนะครับ ขอเป็นพระเอกหน่อยนะครับ สำหรับน้องๆสามต้นนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มแทงกันนะฮะ ก็จริงๆแล้วผมบำรุงนะครับ บำรุงปุ๋ยมาแล้วนะครับ ให้ให้ปุ๋ยเม็ดมาแล้ว จนประมาณประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแล้วนะฮะ เนี่ย เนี่ยเห็นปุ๋ยเม็ดไหมครับ อ่า อันนี้เราบำรุงต้นมาแล้วนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย มีความสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ มี มา มีการสะสมพลังงาน พืชอาหารต่างๆให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาแทงกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้า ไม่บำรุงเลยเนี่ยบางทีต้นไม้อาจจะให้หน่อน้อยก็ได้นะครับ อันนี้เราก็อาจจะไม่ทราบได้ เดี๋ยว เราจะมาลองกัน ก่อนที่ เราจะแทงเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ ให้เราจะได้เห็นยอดว่า เขาอยู่ตรงไหนนะฮะ เทน้ำทิ้งกันนิดนึง อ่า โอเค อันนี้ เปิดจนเห็นยอดด้านในแล้วนะครับ บัญชี เทน้ำทิ้งก่อน เดี๋ยวเรามาดูยอดแบนชีกันนะครับ นะเห็นไหมครับ เห็นยอดขาวๆไหมฮะ แสงไม่เข้า อ่า ยอดขาวๆอยู่ข้างใน แล้วก็พาลาดิน นะครับ แอบเศร้าเหมือนกันนะพาลาดิน แต่เพื่อความรู้นะ แอบเศร้าเหมือนกันนะพาลาดิน อ่า เห็นยอดขาวๆแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะแทงเข้าไปตรงนั้นนะ อ่ะ โอเค มาครับ เรามาเริ่มต้นแรกเลยนะฮะ น้องพาลาดินนะครับ นี่ อ่า ตอนนี้ เห็นยอดของเขาข้างในแล้วขาวๆนะครับ อ่า ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากว่าแสงมันลงไป อ่า เดี๋ยวเราจะแทง ผมจะเอาตะเกียบนี่แหละครับ วันนี้แทงนะฮะ แล้วก็เล็งเข้าไปตรงกลางยอดของเขา โอเค เมื่อถึงยอดแล้ว ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะ นี่เรียบร้อย อืม นี่ตายชัวร์ ยอดโดนทำลายแน่นอนนะครับ โอเค โอเค สับจนเป็น จนเละเลยนะฮะ อ่ะ โอเคละ พาลาดิน เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูผลงานหลังจากที่เราแทงกันไปหน่อย เห็นไหมครับ ยอดจะ ทะลุ โดนแทงทะลุไปแล้วก็เละๆแบบนี้ไปนะครับ อ่ะ นี่คือพาลาดิน อีกซ้ำอีกที โอเค อ่ะ ต่อมานะครับ มอสคีโต้นะครับ มอสคีโต้นี่ เห็นไหมครับ เห็นยอดตรงกลางนั้นไหมฮะ โอเค อันนี้ต้นเล็กตะเกียบแทงทีเดียวก็พังเลย นะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะซ้ำให้อีกทีหนึ่ง อืม มอสคีโต้เสร็จแล้ว สุดท้ายแบนชีให้ดูยอดก่อน นะยอดอยู่ข้างในตรงนั้นนะครับ ก็เล็งแล้วก็ เสียบเลย ขยับให้เห็นนิดนึงอ่ะ นะครับอึ๊บ สับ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 นะครับอ่าโอเค อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามต้นวันนี้นะฮะเราทำการ ทำลายยอดไปหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ค่อยๆมาอัปเดตดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกหกนะครับถ้าเรา ตั้งใจทำจำนวนนะครับภายในหนึ่งปี เราจะทำได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาลองติดตามกัน